สวัสดีครับ พี่น้องครับพี่น้องที่ติดตามช่อง YouTube ปอยฝ้ายมาลัยพรครับผม ห่างหายกันไปเมื่อสองเมื่อนะครับคิดฮอดคิดถึงพี่น้องเหมือนเดิมเช่นเคยครับคันเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ใบมะกรูดให้เด้อพี่น้องเด้อครับ มื้อนี้มาแบบแปลกใหม่แปลกใหม่นะครับมื้อนี้ผมอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษครับ อยู่ที่ร้านเบียร์ร้านเหล้าอยู่ทำมือนะครับศรีสะเกษมื้อนี้มีงานครับมื้อนี้มีงาน ขึ้นเวทีครับน้องบัวพันธุ์น้องเด่นชัยนะครับเป็นคอนเสิร์ตของศิลปินท็อปไลน์เฮานะครับเนาะ หลายท่านว่าปอยฝ้ายไปแสดงละครแล้วบ่แม่น สิบ่ร้องเพลงแล้วบ่ว่าซั่น สำหรับคลิปนี้นะครับยืนยันว่า นะครับปอยฝ้ายมาลัยพรกับยายสอน ศิลปินท็อปไลน์เฮา ยังรับงานเช่นเดิมเช่นเคยครับคิดฮอดคิดถึงพี่น้องนะครับเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าผมกำลังมา check sound นะครับมา test เสียงมา ดนตรีเดตส่งเพลงให้น้องนะครับบ่เคยร้องใส่กันก็มาซ้อมกันจักหน่อยนะครับเตรียมงานในคืนนี้นะครับผมอ่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศหน้าร้านและก็หลังร้านเบื้องหลังของการเฮ็ดงานนะครับ ร้านทำมือนะครับผมศรีสะเกษครับ ไปพี่น้องครับ นะครับผมตอนนี้ก็รอท่า มิกเสียงนะครับซ้อมเพลง รอนักดนตรี ของทีมงานบัวพันธุ์ยายสอนกับมาฮอดพอดีนะครับ
แล้วพรุ่งนี้ได้ถ่ายไหม
ยายสอนเพิ่นมาก่อนเพราะว่าบ้านเพิ่นอยู่ศรีสะเกษ
ต้องกลับเลยหรือยังไง
มาบ้าน รอนักดนตรีเฮาครับผม
แต่ว่าพี่ในนนท์เดี๋ยวผมพาไป
เดี๋ยวจะน้อยสิพาพี่น้องแม่น
รอนักดนตรีป่ะ อ๋อ
จะน้อยสิพาพี่น้องเข้าไปข้างหลัง
นักดนตรีของบัวผัน
เป็นอาณาวิธี ข้างในครับ
บรรยากาศ
โอเคครับ
มื้อนี้ยามชิมหน่อยฝนตกอย่างแห้งเลย
เห็นไหม
เนี่ยมาฝั่งเนี้ยแป๊บเดียว
ทีมงานมาแล้วครับทีมงานบัวผันไปละ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
มาแล้วนะครับ
ตายครับ
น้องตาย
มือกีตาร์ครับ
มือกีตาร์นะครับสวัสดีครับ
ร้านข่อยได้นี่ร้านข่อยได้บ่ทัน้ไม่เมียบ่ทันไม่เมีย
โอ คุณอยู่อายะเห็นไหมเนาะ
สวัสดีครับ
ศิลปินพระเดชจอนท่านนั้น
นี่ เมื่อโควิดซาเราก็เจอกันแล้ว
นะครับกำลังขนของ คนแนวหากิน ได้คำพี่ผู้ละอัน
ข้างมดแดง
เส
ข้างมดแดงสีเขียวหน่อย
เส เสอะ
หน่อยโพ
เออ โอ้คนนั้น
หน่อย
นี่แหละครับชีวิตศิลปินเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
หน่อยนี่แสกเลยนะ
นะ
แสก
โอ้ย สุดยอดเลย ประสบการณ์ตะหน่อยดินี่เนี่ยผู้สิเก่งในอนาคตกัน
ท่าน
<laughs>
ดีครับ
ไปสวัสดีละ
ครับดีครับ ดีจ้าสวัสดี
สวัสดีครับ
เชิญครับเชิญครับ
โอ้ก็ได้ขาบังไฟลั่นเลยล่ะ
เรียนให้ในเด้อมื้อนี้เด้อ
บ่เอาจ้ะ
เรียนให้น้องได้
เออสวัสดีครับ
เอาแบบ
แฟนครับ
น้ำตกส้มตำ
ทีมงานน้องนงครับมาให้แรงใจ
มองได้ล่ะสู
พนักงานอยู่ที่ร้านทำมือนะครับเพิ่นมาขอถ่ายรูปนำ
ตรงร้านต่อ อ๋อ นี่เอา ยูเทิร์นกลับไป อยู่ตรงก่อนยูเทิร์นขวามือ ใช่ค่ะเลยสำนักไปนิดนึง
อันนี้คือผู้จัดการนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สองท่านนะครับ ผู้จัดการทั้งสองร้านเลย
ครับอันนี้เจ้าของร้าน
เจ้าของร้านเอา
เจ้าของร้าน
ดันแต่จิรถตำแหน่งกูตอนนี้ดิ ตายแล้วขออนุญาตไปเช็ค sound กันนะครับ
เช็ค sound ครับตอนนี้นักดนตรีพร้อมแล้ว
ครับครับ
ไป เด็ก
นี่ครับโอ้โห ผ่านคนไป
ปาด เสียงใครวะ เสียงคือปล่อยไป สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้ำตาตกไหลตกใส่ไม้โค โฟน คงอยากโต เวทีได้พอ ตา หัวเดือหัวเตือ เป็นน้อง หัวบอกว่าคอยสิตาย หัวใจสลายแล้วน้อ ตลก คนหาสะบัดหน้านี้ เก่งบนเวที เฮ็ดยัง มีคนหัวเราะ แต่ชีวิตจริง ความรักที่พิมพ์ลงทองจบการแสดงแล้วนอ ขอลงไปนั่งห้อง
ส้มส้มส้ม
ทะลองบุกหัก คนหาสวัสดี เก่งบนเวที เฮ็ดยังมีคนหัวเราะ แต่ชีวิตจริง ความหาที่พิมพ์ลงทองจบการแสดงแล้วน้องขอลงไปนั่งห้อง ให้สู่คำ
โลนอีกแล้วโลนอีกแล้ว บ่ต้องโยนก็ได้มึงอ่ะ
ถือรถตำแหน่งเป็นมือทำบาก
นิสัย โยนไม่ที่ไรครับบ่ได้
อันไหนของ อันไหนค่าใจบ่ อ่า
จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ลงลงเพลงเองมันเป็นลงลงเพลงเอง มันเป็นลงลงเพลงเองมันเป็นลงลงเพลงเองมันเป็นคือโซ่บเพลงมันเป็นลิ้นลิ้นเส้นเส้นมันเป็นอองลองแองแอง จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนอย่างเดียว
เข้าใจผิดว่าเป็นหน้าครก
ครับผมหลังจากซ้อมแล้วกลับมา มิกเสียงมากินข้าว
กิน ข้าวแลง
เฮียปอบเพิ่นมาเลี้ยงเจ้าของร้านนะครับ
คืออะไร พี่น้อง
ส้มตำหน้าโคก
เข้าใจว่าอันโคกตำนะที่ไหนได้ตรงข้ามเพิ่นเป็นบริษัทโคก
อ๋อโคก จัดหน้าสวนงามๆพี่น้อง ผมมันก็สีท้ายนี่เห็นผักไก่แง่ง
โอ้ ฮาดเต็มกะละมังพี่น้องเอ๋ย
ไก่แง่งเพิ่นงามงามพี่น้อง
หอม ผักขะแย
โอ้เฮ็ดดี
ง ผักขะแยง
งามหลาย
กินนี่ได้เลย
กินนี่ไหม
มันก็
กินนี่คิดพอเพลงยายแหลมบ่
เพียงอย่าง มินอย่างนี้ตรงนี้ไปอยู่สายแดน นี่ไกลสุดแสนเห็นอยู่ตรงนี้เหม็นหูตายแน่
นั่นแหละหอมเนาะ ครับไปกินข้าวครับบัดนี้พี่น้องครับ โอ้ฝนตกหนักเลยครับพี่น้องเอ้ย อาชีพศิลปินเนาะ เป็นสิละครับ ลำบากอยู่คือกัน ลำบากทุกอาชีพแหละพี่น้องครับ มีอุปสรรคเบิด นะครับ ช่วงพายุเข้าพอดีครับ ครับผมตอนนี้เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องรอต่อไป ถึงคอนเสิร์ต แต่ว่ามื้อนี้บ่เต็มที่เท่าที่ควรหรอกครับเพราะว่าฝน อยู่หน้าโรงแรมครับตอนนี้เวลาโดยประมาณกับประมาณ4 ทุ่มนะครับ คืน5 ทุ่ม เบิ่งบรรยากาศเบิ่งฝนพี่น้องครับ ครับตกแนวฮะ <laughs> มีงาน ไอ้ยายสอนเบลรถอยู่ เบิ่งครับฝน มันดีที่มันบ่แม่นงานกลางแจ้งเนาะพี่น้อง แต่ว่ากระทบที่ว่า พี่น้องที่ขี่มอไซค์มาจั่งซี้นะ กลุ่มวัยรุ่นจั่งซี้ เอาล่ะครับเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ข้างใน ร้านอาหารครับ คนหลายว่า ช่วงนี้ลูกค้ามาเรื่อยๆ แต่ว่าที่จอดบ่ค่อยมีเลยเนาะคนหลายเนาะ แต่น้อยยายสอนฮอดไสแล้ว